มหาบทกวีภูมิใจเสนอ มหากาพย์ ATM เออรักเออเร่อข้อมูลนี้ผมไม่อาจเล่าได้อย่างครบทุกประเด็นนะฮะ และก็ต้องขออภัยหากพูดจาสุภาพเกินไปนะครับ โดยปกติแล้วแต่ละสถานที่หน่วยงานต่างๆ แน่นอนต้องมีกฎระเบียบ มีกฎเหล็ก หากว่าใครฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษตามมาตรการนั้นไป แต่ก็ต้องชิดซ้ายให้กับธนาคาร JNBC แห่งนี้ครับคุณผู้ชม โดยธนาคารนี้เขาตั้งกฎเหล็กไว้ว่า หากพนักงานคนไหนเป็นแฟนกัน ถ้าถูกจับได้คนใดคนหนึ่งจะต้องถูกไล่ออก หรือไปตกลงกันว่าใครจะลาออกนั่นเอง ซึ่งธนาคารแห่งนี้เขาให้เหตุผลไว้ว่า จากการวิจัยพบว่าหากพนักงานคนไหนเป็นแฟนกัน มีแนวโน้มที่จะร่วมมือกันทุจริตได้มากขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่บัดซบอย่างยิ่งเลยฮะ วงการมัคคุเทศก์จะต้องสั่นสะเทือนเป็นแน่แท้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ ATM เออรักเออเร่อใครเป็นแฟนกันกูไล่ออก คุณจิ๊บหัวหน้าแผนกธนาคารได้เรียกทุกคนมาประชุม ไอ้พวกเชี่ยทั้งหลาย นี่พวกแกไม่เข้าใจเรื่องยังไงว่าการละเมิดกฎเหล็ก พวกแกจะต้องถูกไล่ออก และพนักงานสองคนนี้ก็ถูกจับได้ครับคุณผู้ชม และพวกเขาก็พยายามแก้ตัวทุกวิถีทาง แต่ก็ดิ้นไม่หลุดจนมาเจอภาพนี้ครับ ผลสุดท้ายคนใดคนหนึ่งก็ต้องลาออกนั่นเอง แต่ความวิโรธสันตโรมันก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม เพราะคนที่แอบสแกตแบดกันก็มีอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแค่ก็เจ้าตัวนั่นแหละฮะ หัวหน้าชิปกับไอ้หนุ่มสุดหล่อนามว่าเสือพร้อมกับ character สุดฮาในชีวิตจริงแฟนแกโคตรสวยครับ แน่นอนพวกเขาทั้งสองโคตรจะกังวลใจฮะ ที่ละเมิดกฎเหล็กซะเอง และก็โทษกันไปกันมาว่า
เพราะเธอแหละ มาจีบเราก่อนทำไม
เธอแหละมาอ่อยเราก่อน
อ่อย
จนสุดท้ายไอ้หนุ่มเสือก็ได้ขอแต่งงาน
งั้นเราแต่งงานกันเลยดีกว่า
เรื่องมันจะได้จบลง เช้าวันต่อมาทั้งสองพบหน้ากันแบบเนียนๆ แล้วก็ไปทะเลาะในลิฟต์กันแบบเนียนๆด้วย เกี่ยงกันว่าเธอต้องลาออกนะ ฉันไม่ออก เธอต้องลาออกนะ ฉันไม่ออก โชคดีระฆังช่วยไว้ครับ และนี่ก็คือลูกชายหัวหน้าฝ่ายนะฮะไว้ทรงเป๋สะบัดบ๊อบใส่ไม่รอแล้วนะ เขาจบจากนอกจะมาทำการฝึกงานนั่นเอง แต่ไอหมอนี่มันไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม วันแรกเนี่ยมันก็ก่อเรื่องซะแล้ว มันทำการตบโต๊ะประกาศสักดาว่าจะจีบคุณจิ๊บคุณจิ๊บเนี่ยถึงกับพูดขึ้นว่า <laughs> แต่หนูยังไม่ได้ตัดปิกาจูนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งพนักงานธนาคาร JNBC ได้ทำการติดตั้งตู้ ATM แล้วความวิบัติที่แท้จริงก็กำลังจะเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม โดยพนักงานไอ้หนุ่มหน้าติ๋มคนนี้ฮะ จะมาทำการติดตั้งให้ แม่ดูหน้าตาก็พอมองออกนะครับว่าความบรรลัยเนี่ยกำลังมาเยือนแล้ว คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมนูโปรแกรมมันเป็นภาษาญี่ปุ่น จึงทำให้เขาเนี่ยถึงกับเซอร์แดกฮะไอ้สองคนนี้มันก็ทำการคิดเองเงอเองว่าจะเป็นอันนี้นะ พอตกกลางคืนครับ ไอ้ปืนฮะตัวจุดชนวนเลย แล่นจักรยานมาด้วยความเร็วสูงครับ นี่ฮะ แค่มากดเงินเนี่ยมึงต้องแอคขนาดนี้เลยเหรอวะ นั่นแหละครับความโชคดีของบักปืนฮะ กดเงินทีนึงได้คืนมาเท่าหนึ่งเลย มันก็ได้ทำการโทรหาลูกพี่มันก็คือบักแจ็คในขณะที่อยู่ท่ามกลางกองเชียร์ไอ้แจ็คมันตกใจฮะลั่นวาจาว่า
ตู้ ATM มันแจกเงิน
กองเชียร์ทั้งสนามเนี่ยนับพันไม่ถึง10วิใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาหรือเปล่าไม่ทราบฮะสงสัยอยู่สำนักเดียวกับซงโกคูฮะไปทำการแย่งชิงราชบัลลังก์ ATM ว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์จากไอ้ปื๊ดและในวันต่อมาความวิโรธสันตโลก็เกิดขึ้นอีกแล้วฮะปรากฏว่าตู้ ATM จ่ายเงินเกินไปถึง 130,000 ทางเจ้าหน้าที่ถึงกับมืดแปดด้านฮะไม่รู้จะจับคนจ่ายเงินเกินไปได้เช่นไรเนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดปิดจริงๆฮะดูครับสรุปแล้วคนมากดเงินในวันนั้นเนี่ย825 คนโดยปกติครับคนมากดเงินเนี่ยทางระบบก็จะมีการกำกับเวลาแต่ตู้นี้ฮะมัน error ครับมันจึงไม่ได้บันทึกเวลาไว้ฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะดูเวลาช่วงของคนที่มากดเงินเกินภายในเวลานั้นเนี่ยเราก็ดูไม่ได้ครับเนื่องจากว่าไอ้ตู้มัน error นั่นเองเรื่องราวทั้งหมดนี้จิ๊บก็ได้เล่าให้เสือฟังนะฮะเสือบอกว่าฮู้ฮู้แค่นี้เองเรื่องง่ายๆมันจึงเข้าแผนจิ๊บครับจิ๊บก็เลยบอกว่าก็เอาสิถ้าเธอทำได้เนี่ยเรายอมลาออกเลยแต่ถ้าเธอทำไม่ได้เธอต้องลาออกนะการปะทะมหากาพย์ของสองผัวเมียคู่นี้ก็กำลังจะเริ่มขึ้นครับคุณผู้ชมและจากนั้นเสือก็ได้มาที่ตู้ ATM มาดูสถานการณ์พร้อมกับคิดแผนแต่ก็ยังคิดไม่ออกเอางี้ละกันนะเดี๋ยวพี่ช่วยนะน้องคืองี้คนกดเงินเนี่ยมัน825คนใช่ไหมเรามีเวลาภายใน7วันเอางี้สิก็เรียกมาสัมภาษณ์วันละ100คนพี่ว่าน่าจะเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้เชี่ยให้เราแซด
ไอ้ควายเอ้ยกูก็ช่วยคิดและจากนั้นบักเสือมันก็ได้ทำการเรียกรถโดยสารฮะบังเอิญดันไปเจอกับไอ้แจ็คเขาให้เสือมันก็คุยโทรศัพท์กับธนาคารว่าจะนัดคนมาเพื่อสัมภาษณ์ว่าด้วยเรื่องของเงินเกินนั่นเองไอ้แจ็คมันก็ชิบหายแล้วกูซวยแน่เลยมันก็เลยแกล้งฟอร์มรถเสียฮะใช้ไอ้เสือเนี่ยไปดันรถให้พอไอ้เสือลงเท่านั้นแหละฮะไอ้แจ็คมันเหยียบ120ทิ้งไอ้เสือไว้ซะเลยไอ้เสือถึงกับเซ่อแดกเลยครับแต่โชคดีของไอ้เสือฮะไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีหรือเปล่ามันดันไปนอนบ้านจระเข้เขาให้จนเช้ารุ่งขึ้นไอเสือเบิกเนี่ยเยิ้มๆนึกในใจจิ้งจกหาอะไรตัวใหญ่จังวะพอมันเปิดตาเท่านั้นแหละครับวิ่งสิครับรออะไรเขามีแต่เสือหนีป่าจระเข้ไอ้นี่เสือหนีจระเข้เลยมาปะกับลูกปืนตาลุงนี่ก็เข้าใจว่าไอเสือจะมาทำร้ายจระเข้ควักปืนยิงขู่เลยครับแม่ตาลุงนี่ก็เข้าใจเลี้ยงสัตว์เนาะหมาแมวมีไม่เลี้ยงเว้ยในขณะเดียวกันครับไอ้ปื๊ดมันมีแฟนสาวชื่อว่าก๊อฟฮะอยู่ร้านซักรีดแม่ของก๊อฟเนี่ยชื่อว่าเจ๊อำนั่นเองปื๊ดเนี่ยมันก็ทำการแอบนัดลูกสาวเขา สไตล์แบบโบราณ ดวงซวยฮะแม่เกือบจับได้เพราะกระดาษแผ่นเดียวนางเนี่ยก็รีบกลืนอย่างเร็วเลยครับ คือหมายศาลนั้นเนี่ยไอ้ปื๊ดมันนัดเวลาไว้นั่นเอง พอถึงเวลาเท่านั้นแหละครับ ความกตัญญูของก๊อฟฮะผลักแม่ซะกระเด็นเลย แล้วหนีไปกับผู้ชายอย่างมีความสุข แต่ความสุขมันก็สุขแป๊บเดียวฮะ ความทุกข์มันก็ดิ่งตรงเข้ามาอย่างไร้เยื่อใยไอ้ปื๊ดกับไอ้แจ็คมันก็ได้ยินข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่กำลังตามจับคนที่กดเงินเกิน พวกมันก็เฮ็ดทุกวิถีทางครับ คิดแผนสุดเด็ดขึ้นมาว่า
จับมันเผานั่งยางแม่งเลย จับมันถ่วงทะเลเลยดีกว่า
ไปแล้วสมองวันต่อมาคุณจิ๊บก็ดิ่งตรงไปร้านซักรีดเพราะรายชื่อของเจ๊อามนั่นเองกดเงินแบบผิดปกติจนน่าสงสัยเจ๊แกก็แถเลยฮะทำไมฉันกดเงินผิดปกติตรงไหนฉันจะตีรังกากดก็ได้ไหมดูครับดูความแถฮะแต่ก็ไม่รอดคุณจิ๊บดันเหลือบไปเห็นเครื่องซักผ้าเจ๊แกใหม่กิ๊กเลยเจ๊แกก็ยิ่งมีพิรุธหนักเข้าไปอีกท้ายที่สุดคุณจิ๊บก็จับได้ส่วนทางด้านเสือพี่แกก็ปิ๊งไอเดียเด็ดปลอมตัวเป็นตำรวจครับเพื่อความแนบเนียนหนักเข้าไปอีกต้องไปซื้อปืนปลอมฮะแต่ก็ได้กุญแจมือมาเพราะว่าปืนมัน
หมด
จากนั้นเสือพี่แกก็ดิ่งตรงไปหาเจ๊อำที่ร้านซักรีดแต่ก็ไม่เจอฮะเจอแต่ลูกสาวเขาครับลูกสาวเจ๊อำเนี่ยก็หลงไหลพี่เสือซะงั้นอะไรวะคิดดูครับน้องก๊อฟเนี่ยถึงกับลงทุนปิดร้านพาไอ้หนุ่มเสือซ้อนท้ายตอนแรกเนี่ยเสือก็จะขี่ให้แต่ดูความหื่นของนางฮะคุณผู้ชมเล่นเอาซะพี่เสือแกเครียดเลยพอไปถึงที่วัดพอเจ๊อำแกเห็นตำรวจก็ตกใจใหญ่เข้าไปอีกว่าจะมาทำบุญล้างซวยแต่ก็ไม่ทันซะแล้วลูกสาวก็พยายามแก้ตัวให้แม่นะครับว่าแม่เป็นคนดีอย่างนั้นเป็นคนดีอย่างนี้ถ้าพี่ไม่เชื่อนะให้แม่สาบานต่อหน้าพระเลยก็ได้แม่ก็นึกในใจนะว่าอีลูกเวรเอ้ยเจ๊อำมองหน้าพระพุทธรูปนะฮะจากเจ๊อำตอนนี้ก็อำพระไม่ลงแล้วครับพริบตาเดียวยิ่งกว่าเดอะแฟตฮะคุณผู้ชมส่วนทางด้านบักแจ็คที่กำลังหลบหลีกความผิดเวรกรรมตามทันส่งน้องอบมาจากที่ไหนไม่ทราบเดชะบุญคุณจิ๊บเดินผ่านมาแถวนั้นก็พาไอ้แจ็คมาธนาคารไอ้แจ็คมันก็เข้าใจว่าที่นี่โรงพยาบาลเหรอครับพอมันรู้ว่าเป็นธนาคารเท่านั้นแหละแทนที่มันจะตั้งสติมันก็โวยวายหรือว่าผมไม่ได้เอาเงินเกินนะครับผมไม่รู้ผมไม่รู้เขาก็คงเชื่อสนิทใจนะว่ามึงไม่ได้เอาไปจริงๆแล้วทางด้านไอ้ปื๊ดความโชคร้ายของไอ้ปื๊ดก็เห็นแฟนตัวเองมากับหนุ่มตำรวจที่ไหนไม่ทราบมันก็พยายามโชว์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก๊อฟก็บอกว่าเราเลิกกันเถอะเพราะของเธอมันไส้ดินสอกดแต่มึงจะพูดอย่างนี้มึงเอามีดมาแทงกูเถอะไอ้ปื๊ดก็โยนกุญแจทิ้งให้สาวฮะแล้วดูท่าวิ่งมันครับแม่งรั่วขนาดไหนคิดดูแล้วเสือก็พูดลอยๆว่ามึงรวยแท้เนาะเลิกกับสาวถึงกับแจกมอไซค์นางก๊อฟก็พูดตามประสานางนะฮะบอกว่ามันได้โชคมาพี่ด้วยความที่ใส่เครื่องแบบฮะเป็นคนขี้สงสัยก็เลยใช้ให้นางก๊อฟเนี่ยไปถามกับไอ้ปื๊ดแล้วก็ให้มันเค้นความจริงให้หมดไอ้ปื๊ดมันก็เล่าหมดทุกอย่างแล้วก็ยังโยงไปถึงไอ้แจ็คด้วยแต่มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมมันมีรายชื่อผู้ต้องสงสัยรายสุดท้ายและจิ๊บเนี่ยกำลังไปหาก็เลยโทรมาข่มไอ้เสือบอกว่าเรากำลังไปบ้านหลังนี้นะ
คุณอำมาลาอยู่ปะ
เสือก็ห้ามใหญ่แล้วว่าเฮ้ยจิ๊บบ้านนั้นมันเลี้ยงไอ้เข้นางก็ไม่เชื่อครับแล้วก็ตัดสายทิ้งไปทางเจ๊อำก็บอกว่าคนเลี้ยงจระเข้เนี่ยเป็นผัวเก่าเจ๊เองมันทำให้พวกเขาทั้งหมดรีบไปห้ามจิ๊บทางด้านจิ๊บที่ไปถึงบ้านจระเข้แล้วนะฮะนางก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นบ้านใครซึ่งกำลังจะรู้ในเร็วๆนี้ฮะก็ไม่ทันแล้วนางก็เข้าไปจนได้พอเข้าไปเท่านั้นแหละฮะคือเห็นครับว่ามีไอ้เข้อยู่ก็ไม่ได้ตกใจอะไรก็เลยเอาไฟฉายเนี่ยไปเล่นกับมันฮะคือคิดว่าเป็นของปลอมพอมันแง้มเท่านั้นแหละวิ่งกระเจิงตาลุงนั่นก็โผล่มาฮะโวยวายว่าใครวะใครวะไม่ได้มามือเปล่าด้วยเอาปืนมาขู่ใหญ่เลยและท้ายสุดปืนก็ลั่นจนได้ลั่นไปโดนไอ้เข้แกนั่นเองครับตาลุงนั่นก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยขอให้พวกเขาพาไอ้เข้ไปส่งโรงพยาบาลฮะทุกคนในโรงพยาบาลก็วิ่งครับทั้งคนไข้ทั้งหมอทั้งพยาบาลตาลุงนี่ถึงกับพาหมอเนี่ยเข้มเข้มขรึมขรึมถึงกับเสียเส้นจังหวะนี้ไขขาขาดก็ใส่เกียร์หมาได้ครับคุณผู้ชมสรุปแล้วหมอก็ยอมรักษาให้นะฮะค่ารักษาพยาบาลไอ้เข้เนี่ยก็แพงซะเหลือเกินลุงแกไม่มีปัญญาจะจ่ายแต่จิ๊บเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเธอไว้เธอก็โทษตัวเองฮะบอกว่าเธอผิดเองที่บุ่มบ่ามเข้าไปจนทุกคนเนี่ยเดือดร้อนต้องมาช่วยแล้วเรื่องเงินที่ทุกคนกดเกินไปก็เป็นเพราะความผิดพลาดของธนาคารเช่นกันเธอก็จะไปบอกกับทางธนาคารให้หาคนกดเงินเกินไม่เจอแหมนางฟ้ามาโปรดจริงๆครับจนทุกคนเนี่ยตื้นตันใจแล้วก็ยอมรับว่าเอาเงินไปจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนฮะเรื่องมันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรือ
ทีนี้ว่าเจ๊ก็เอาไปซื้อเครื่องซักผ้าหมดเลยอะ แล้วของเปิดกับแป๊ดอะ
นั่นไงกูว่าแล้วอีงูพิษทางบริษัทเขาก็ทำการเรียกคนกดเงินเกินฮะบักแจ็คเนี่ยก็เลยไปหาพี่เสือไหนว่าแฟนพี่จะจัดการให้ไงถ้าพี่ไม่จัดการให้นะผมเนี่ยจะจัดเมียพี่เองผลสุดท้ายด้วยความสงสารของ skill พระเอกจึงต้องเอาเงินตัวเองที่จะแต่งงานให้กับธนาคารแก้ปัญหาแบบนี้ไปก่อนแต่พอมนุษย์เมียรู้เท่านั้นแหละครับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ขอเลิกซะงั้นไม่คุยกันพักใหญ่มาถึงบทสุดท้ายของเรื่องที่ผับแห่งหนึ่งทั้งสองเนี่ยก็บังเอิญเจอกันเสือก็ขอโทษแล้วก็อธิบายต่างๆนานาพร้อมกับขอแต่งงานอีกรอบแล้วก็สัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดไปแล้วทั้งสองก็
เงินไม่
ดูมันดูความกวนตีนของมันครับคุณผู้ชมแล้วเรื่องราวของ ATM ก็เป็นเช่นนี้แหละแต่ก็ยังไม่จบอย่างสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมเพราะทางค่ายเขาต่อยอดของความสนุกจากภาพยนตร์ให้เป็นซีรีส์คุณผู้ชมสามารถไปหาดูได้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้หมดทุกอย่างลาไปก่อนขอบคุณครับ